แต่เนี้ยแม่ผมห้องรอบสองแปดศูนย์นะ ว่าถ้าว่าหันแปดศูนย์บรรยากาศนี่
โอ้ครับแล้วเนี่ย
ผมมาเปิดเพลงกันนี่รับมัดทุกคนเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขาจะ
พี่ทำเตรียมรองเท้ากับกางเกงมาแล้วเมื่อวาน
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว เตรียมชุด
แต่กะ
เตรียมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว แล้วแล้ว
ผมไปจะแห่ปูขึ้นเราครับแต่ว่ากะ
ครับ
ชุดมาแล้วแล้วเมื่อวาน
หน้าอำเภอเขาไม่ได้ไปสำนันแต่ว่าแห่กล่องเงามาขึ้นเขา
อันนี้นะ
ครับ
อ๋อโทรศัพท์
บอกย่างแห้งเมื่อใดครับ
ไอ้แห่หลักลำโพงเขาคือเก่าแหละครับเดี๋ยวจะ
แห้งเมื่อใดครับ
ให้มือผ่านเสาร์อาทิตย์นี้ไปก่อน
ครับ แฮะ นั่นไป
ทั้งถุง
เชื่อพี่ดิ
อ่า
อะไรพ่อพ่อ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาแก่บนไอ้ปูดำนะครับ
พ่อพ่อก็กำนันทักเลย อยู่กับพี่ก่อนนี่
เออเที่ยวเขาไว้แล้ว
ไม่แน่อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
แต่ว่า ถ้าแปดศูนย์มาไม่ได้กลับสักคนนั่นนี่น่าจะได้
เงายาวยาวครับ
เงาเลยแหละ ถ้ามางวดนี้เงาเลยแต่ว่าก็มีโอกาสอยู่
จะไหนบ้านอีสาน
งวดนี้
ครับ
เขาลงกระบะคนเดียวหรอก
แต่งวดนี้
มั่นใจป่ะนี่
อาจารย์มั่นใจห้าแสนที่เก่านะอาจารย์เนาะ
คือที่มั่นใจนี่
อันนี้ได้ไหมนี่สองสามวันได้ไปส่งเลย
เหมือนนี่ไหม
จะไหนมาเซาบ้านอยู่น้ำเสียวอ่อนอยู่แล้ว
งวดนี้ สิบงวดเราหลุดแค่งวดเดียวเลขวิ่งเขายังกลับมาอยู่ก็คือยังมั่นใจว่า
เออ
ว่ามีเป็นเขาน่ะมันมันก็กลับมาอยู่เดี๋ยวผมไปไล่ตั้งแต่ปีใหม่ให้ว่าเลขวิ่งของเขาจะงวด
ครับ
ทั้งหมดปีหนึ่งมันมีเท่าไหร่ยี่สิบสี่งวดบอก ผมว่าเขาประมาณ สิบแปดสิบเก้างวดเลยบอลหลุดเลยเด็กถ้าผมมียังมีคลิปสงกรานต์น่ะวันที่สิบหกเมษายนเก้าหกศูนย์น่ะก็สามตัวผมไม่นับใส่ใน
สถิติย้อนหลัง
อ่าไม่ไม่ได้มานับใส่แล้วก็สิบหกมีนาผมให้สามเจ็ดงวดนั้นมันออกเจ็ดสามสามเจ็ดบนล่างนะงวดนั้นผมก็เออเป็นไงล่ะเออสองเด้งเออแล้วก็มาเข้าสิบหกเมษายนอีกครับ แต่ว่าที่มันมาติดต่อมันมาติดต่ออีกหนึ่งกรกฎาคมมาพี่มันยังมาติดต่อ แต่นี่เขานับหนึ่งเนี่ย
เริ่มนับหนึ่งใหม่
เราสิบงวดแหละหลุดไปหนึ่งงวดแต่ว่าเรางวดต่อไปคืองวดที่สอง
สองครับนับสองนะครับเนาะ
ปฏิหารใหม่ครั้งที่สองอ่า
ครับ
เออเขานับสองได้บาทที่เนี่ยไล่ไม่ไล่ไม่
ก็คือ
ทำสถิติใหม่เนาะครับเนาะ
เริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะค่ะ
ครับ นับหนึ่งใหม่คือสิบงวดเราหลุดไปงวดหนึ่งคืองวดหนึ่งพฤศจิกาแล้วก็อ่าเป็นงวดที่สิบนั่นแหละแต่ว่าเราไม่นับสิบนะครับเราก็จะนับหนึ่งใหม่ก็งวดต่อไปหนึ่งธันวาคืองวดที่สองปฏิหารใหม่ครั้งที่สองครับ
ค่ะ
คือเข้ารูดเข้าวิ่ง เราก็นับนะครับอ่าเราถือว่ามันยังมาเพราะว่าเราบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
ค่ะ
งวดนี้เหมือนกันของธันวาเนี่ยเราก็จะบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
ค่ะ
โดยเฉพาะเก้าสามเนี่ยนะครับ
เก้าสามกลับมาแล้ว
เก้าสามสามเก้า
ตรงกับบ้านเด็กที่ใหม่
ตรงกับบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่นี่คือหนึ่งเก้าสามหมู่แปด
ครับ ครับ
เอาวิ่งอยู่ในนี่ไปเลยครับก็จะมีเก้าสามเก้าแปดสามแปดเก้าหนึ่ง
ครับ
สามตัวมีเก้าสามแปดกับหนึ่งเก้าสามครับอ่า อ่า
ขึ้นบ้านใหม่ๆสดๆเลย
สดๆครับแต่ว่าขึ้นแตะมือก็เรียกออกแล้วแต่บ่ได้ทายลงมาว่าเดี๋ยวคนเดี๋ยวไปซื้อครับเพราะผมไม่ได้ให้ซื้อให้ผมจะให้ซื้อวันนี้ครับ
ครับ ครับ แสดงว่างวดนี้บังเอิญตรงกับบ้านเด็กที่บ้านใหม่พ่อม
แมนครับบังเอิญครับบังเอิญเป็นตรงใจคือตอนแรกเห็นแค่หนึ่งเก้าสามยิ่งไม่เห็นหมู่แปดอีกเอ้า
อืมครับ ครับ
มันวนอยู่ในเลขที่ผมให้ครับ ก็สำหรับใครจะกลับหัวนั้นก็แล้วแต่นะแต่ผมไม่ได้กลับให้นะครับเออ
อ่า
บอกไว้ก่อนครับแต่ว่า
อ่ะนะครับย้ำใน คลิปเลยนะครับเนาะ
สิบงวดเราหลุดไปงวดหนึ่งอ่าสำหรับเลขวิ่งนะครับได้เลขรูด แต่เราไม่ได้ไปนับต่อสิบเอ็ดนะเราก็จะนับงวดที่สองครับต่อไปนี้
ครับ จะเป็นงวดที่สอง
ครับ กะพยายามจะหาเงินให้พี่น้องเที่ยวปีใหม่ครับ
อ่า
อ่านะโชคดีครับสู่ปีใหม่นะครับ
อีกทีครับการคือ
โอ้ วลีเด็ดมาเลยเนาะ
<laughs> ย้ำย้ำย้
โอ้ ก็มันจะปีใหม่แล้วก็อยากให้สิ่งหลายๆนี่มันไปในปีเก่ากับพยายามหาเงินให้พี่น้องปีใหม่ครับได้เอาเงินไปใส่มือพ่อมือแม่อย่างนี้นะครับเนาะได้กลับบ้านไป
ำปฏิหาร
ครับ
ฝากลูกฝากเต้าพอได้ค่าน้ำมันกลับผู้มีลำเนาครับเพราะว่าจะปีใหม่แล้วอาจารย์ก็จะทำให้เต็มที่เพราะเขาก่อนปีใหม่เขามีโอกาสแค่สามงวดป่ะ
ครับ
ค่ะ
สามงวดสามงวด
สามงวดนะเพราะว่าสามสิบเอ็ดธันวามันก็ออกเนาะ
สามสิบค่ะ
สามสิบธันวาใช่ไหม
มันจะออกก่อนปีใหม่
ครับออกก่อนปีใหม่
ปีใหม่
ออกก่อนปีใหม่ก็เขามีโอกาสที่สามงวดก็อยากให้พี่น้องห้าเพื่ออะไรของขวัญฝากพ่อฝากแม่ครับเขาก็
ครับ
ครับ
สนับสนุนลอตเตอรี่ครับกับไม่จะถึงรางวัลใหญ่กับรวยไปเลยครับนั่นแหละเพราะได้เป็นค่าน้ำมันน้ำมันครับก็จะทำให้เต็มที่ครับกะเขาจะนับสองครับสองสามสี่เลยเขาสินับติดต่อกันให้ได้ครับ
อ่า
ค่ะ
จนถึงปีใหม่นะครับอาจารย์เนาะ
เต็มที่ แม่นครับ
ปฏิหารใหม่ปฏิหารใหม่
ครับ
ปีใหม่ปีหน้าเขาก็ยังว่ากันไหมครับปีหน้าเขาก็ติดต่อไปฮอดซิปคือเก่าคนละครับ
งวดนี้ เริ่มหนึ่งใหม่
ค่ะ
อ่าแล้วเขาสินับสองให้ได้ก่อนตอนนี้ครับเพราะได้ค่าน้ำมันน้ำมันไปฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต่าครับ
ครับ แต่อาจารย์เคยเห็นได้ยี่สิบหกงวดติดบ่ครับ
ยี่สิบหกวันติดครับสมัยนั้นก็เลขรูดเลขวิ่งนี่นะบางงวดก็ตอนนั้นเจาะไม่ค่อยแตกหรอกเพราะว่ายังไม่เก่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่ว่าเลขคือตอนนั้นคือไม่ได้เจาะเลยรูดอย่างเดียว
พูดอย่างเดียว
รูดอย่างเดียวครับอ่าสิบเก้าประตูนี่รูดอย่างเดียวสมัยนั้นครับก็คนที่ทันก็เป็นพี่น้อยพี่น้อย
อืม
แต่ว่าเราเสียแล้วแต่ว่าถ้าไปเปิดสมุดนั้นเดี๋ยวผมหามาให้ท
ครับ
ี่ผมเขียนไว้ครับ
ค่ะ
เนี่ยที่ใต้เมื่อกี้ก็ถามเราได้ครับเนี่ยเรายังอยู่ได้น่ะ
ได้ถามแล้วอยู่ค่ะเราคุยเหมือนเราคุยสู่ฟังอยู่
อืมอ่า ยี่หกงวดติดแต่ถามเราได้เลยครับอ่ามันมีมโนครับ
เรามาตั้งแต่
แต่ว่าตอนนั้นจนได้เงินมาสั่งสำนักคุณละครับ
นะครับของขวัญปีใหม่สำหรับอาจารย์นอตตี้เด้อ
ของขวัญปีใหม่นะครับนะงวดนี้ก็เอาของขวัญก่อนเลยครับอ่าค่าเกี่ยวเข่าครับผมงวดนี้อ่าค่าเกี่ยวเข่าครับอ่าโอ้ยกะผมมาเก้าในความที่งวดนี้ผมสบายใจขึ้นเหมือนงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าผมไม่กดดันแล้วงวดนี้ผมก็ไม่กดดันผมเฉยๆมากยิ่งมั่นใจเพราะว่าปู่ก็ยังมาย้ำอยู่ว่า
ครับ ตาเกี่ยวเข่ากัน
กลับมาอยู่ศูนย์ว่าแมนว่าสิหายไปเลยคันงวดนี้ว่ามีศูนย์เลยผมนี่สิเริ่มท้อเด่น
ครับ
เพราะว่ามันจะเหมือนแห้งเหมือนหวังเพราะว่า เอ้าเขาต้องว่างเหรอตัวนี้แต่ศูนย์กลับมาอยู่ปึ๊บมันหลุดแค่งวดเดียวนึงมันไปย่านหยังมันสิบงวดหลุดไปงวดเดียว
ครับ
สู้แล้วครับพี่น้องมานี่เนี่ยเขาก็มั่นใจอยู่ว่าเก้ามาครับมามาห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับอย่าว่าล้านกับว่าเก้าว่าเดี๋ยวนี้
ห้าแสนนะครับ ครับ
ย้ำ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาห้าแสน
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นเดาว่าไทยว่าห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ของขวัญปีใหม่นะ ห้าแสนเปอร์เซ็นต์เก้ามาแน่นอน
ครับมาแน่นอนห้ามกลับหัวพร้อมปูไหวล่ะ
ใช่ครับ
ยายเห็ดที่ยังหกศูนย์นี่นะอืมแต่ว่ากับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันครับกับปีใหม่นะครับเด้อนี่แหละของขวัญครับ
สาธุสาธุนะครับ
ขวัญของขวัญปีใหม่นะครับ
ครับของขวัญปีใหม่สาธุครับ
สาธุสาธุ หางตัวเลขอีกทีนะครับ
ได้เด้อ
ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับเด้อ
ครับ
ที่ให้แนวทางนะครับ
อาจารย์ชอบ
ยืนไปยืนมาในวลีเด็ดเรื่อยๆเดี๋ยวผม
เก้าสาม
ได้ซ้อมกันได้มือเนี่ย
ได้สองได้สองครับ
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
ถ้าเป็นคนดีให้คนเก่งเฉยโอ้อันนี้
ใช่ครับ เป็นเป็นคนดีให้คนเกรงนะดีก็
โอ้จังเลยอันนี้ จะไปโพสเฟซจังไหมนี่เออได้แล้วได้แล้ว
ดีก็เป็นนักเลง
ขอคลิปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
หัวข้อเลยแหละ
วิ่งรูดเก้านะครับเก้าแปดเก้าหนึ่งสามแปดสามเก้าเม็ดเดียวเก้าสามนะครับ
ไม่กับแมนครับเป็นคนดีคนเก่งก็ดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวครับ
เก้าสามแปดหนึ่งเก้าสามจบๆมานานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ครับตัวเลขก็วันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับก็คือเลขเก้านะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้า
ก็ดีนะครับ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
มันบ่เข้าจังก็ดีอย่างหนึ่งมันสิได้บ่อัน
อืม
เนาะ เพราะว่างวดจริงๆยังถือได้อยู่ว่าผมเป็นคนในเลขอันครับ ผมไม่ใช่คนทำให้เลขอันนะเจ้ามือมันอันครับไปได้เจ้ามือคุณ ลอตเตอรี่ไม่มีอันนะผมบอกลอตเตอรี่เด้อ
อาจารย์คะขอวลีเด็ด
อีกครั้ง
ขอวลีเด็ดค่ะ
เอาวลีใดครับ
ตั้งไม่ทัน
หลายเด้ เป็นคนดีให้คนเกรง ดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวครับแล้วก็
อ่าครับ
ของขวัญปีใหม่นะครับหาค่าน้ำมูกน้ำมันให้พี่น้องกลับปีใหม่ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้หนึ่งท่านว่านี่สิพยายามหาของขวัญให้พี่น้องกลับบ้านปีใหม่ให้ได้ครับแล้วก็คือยังว่าเด้อถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนครับ
สาธ
ขอบคุณ
ุ
คร
ครับ
สาธุ
ับ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
รวมวันนี้เดี๋ยวเลยตัวนี้
รวมไม่ได้
ว่ามารีเด็ด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม